นุกปัดมันเจ้าเป็นอันแรงความตรามันเจ้าเป็นเอ็นแหง ในเขาตั้งไปในภวาในสักเขาความตรามันเจ้าเป็นเอ็นแหงนุกปัดมันเจ้าเป็นอันแรง ในภวาในสักเขาตั้งเขาไปอยู่
เมื่อสงค่าพี่น้องผู้ชมยินเสียงใต้ตีนับยำกุโจกูปา แก้มดิกตั้งสายลมอีกปาดังขาวลุงแรงเบิ้งไหลมาหบโทบหบยาพี่น้องค่ะกอดแทงวันหนึ่งค่ะณวันเมื่อไหร่ค่ะ ย้อนเหะตังหักแมตตาตั้งนิมใจตั้งโจมเซอมนเปียวตีลูกตีเถ่าลาพลาเป็นเจ้าเฮาค่ะมาแต่อยู่ในสุดอาสาของเฮาค่ะกว่าหางเผาหางมันสิกำค่ะเนาะ พี่น้องค่ะเนอขิงที่เฮาค่ะมาเห็น แก้มหลีกตั้งสายลมกว่าซ้อมกันในวันเหมือนในค่ะนะ มันเป็นวันที่เจ็ดเดือนออกตุบะ กวนเมียวอิสราเอลเขาเลยแต่ปอยตึกมาที่แต่ปอยตึกซ้อมฮามาสตังฮิสโบลอนะคะนะ อามาได้เป็น ปูตีตังเยเมนฮะอิหร่านเจ้านะคะ ข่าวดังเจหนึ่งปีเต็มๆในวันที่เจ็ดเดือนออกตุบะนะคะ ปอยตึกปางตึกปอกนะคะ มีคนดังกัมพาโลกะอามแต่ ก็เบอร์สังขลาบ่ไหนจึง มีอยู่สองสามสิ่งจริงวันเมืองกันนะ ที่ป้ากันปล่อยหมากมาเสิร์ฟ ในเมืองอิสราเอลกันนะในเมืองอิสราเอลเนี่ย กุยกะ เขามี หมากอันเฮกลางเขาที่มีชื่อว่าไอรอนโดมค่ะ นั่นก็เดวิดสลิงเนี่ยกันนะเดี๋ยวก็มีแทงอันหนึ่งค่ะที่ว่า not arrow ค่ะนะ arrow เนี่ยมันเป็นปืนกลางนะครับแหละ เขาก็เฮกลางไรก็เพื่อจังนั้นไหนเฮ้ถ้ากดดังกับผาโลกาก็ป้ากันอ้ามกันนะ ว่าอารมณ์ใบมีสิ่งจึงวันเมืองละโยดีหมอเฮหมากที่เปิ้นปล่อยมาไหนครับ ก้อยกับมือวันที่หนึ่งเดือนออกตัวป่ากันนะ ที่ไหนก็อิหร่านปล่อยมาหมากป้องมันสองปากปลายในที่ไหนก็ตกกว่าในกวางฮือหมิ่นเขากำพองครับ ก้อยกับมีเผาหู้ครับว่า มันไหลขามตั้งตกสูงหมอกาไหนมีเผาหู้ ในวันเมื่อนี้เขาค่ะเข้ามาถึงจามโยสู้ คานหกค่ะนะ นั่นก็เป็นตั้งอันกวนมิวอิสราเขาเขาปล่อยตึกปางตึก อาจจะเป็น ปอกที่สามค่ะนะปอกที่หนึ่ง วายเส ออกเมืองอียิปต์มา เลยตึกกันดังกวนอมาเลกครับปอกที่สองก็ คุณหอคำซี่หุ่นดังคุณหอคำออกค่ะ นั่นก็เป็นปอกที่สามค่ะ เขาเข้ามาอยู่ในแลนลินคานาอันที่เตเลยแต่ป้อยตึกปางตึกซ้อมซึ่งจึงวานเมือง เมืองในมีชื่อว่าเมืองเยริโคนะเขา ผู้ลำเวียงของเขามันสูงแต่สูงว่าค่ะนะ หรือเสียนั่นก็ลูกซึกเขาเนี่ยมีเป็นหนึ่งจันสองจันค่ะนะ ก็บอกว่าหู้ลำเวียงเขาเนี่ยมันมีสองจันค่ะนะ เพราะว่าเขาป้นจันนอกเจ้าไหนจันในซ้ำสูงเสียจันนอกแทงเนี่ยนะ ฮัลโหลปุนดาเดตึกเอา เมืองเยริโคเนี่ยมันง่ายง่ายค่ะนะ นั่นสมัยแก้มลีของพระเป็นเจ้า ตัวหันถึงเมืองเยริโคเนี่ยมันเหมือนเจิงเป็นกัมผาโลกาหวยในค่ะนะ มันแข็งแห้งหนานะคะแหละ แล้วก็ มันหลีโกหนานะคะแหละหรือเช่นนั้นก็มันมีตังเมือกเลืองปะ เหมือนเจิงในขิงนะคะคนมิวอิสราเอลเขาติดเขาหุบซีเมาเวียงเยริโค เป็น เมืองอ่อนตั้งสุด ในตั้งกันแต่ปางตึก ตั้งตกแม่น้ำยอร์ดานครับ ซ้อมหนังเดียวค่ะเลยเห็นมาในกามยอสู้คานหาค่ะ ที่นั่นกันนะพระเป็นเจ้ามีมิ่งที่ ยอสู้ว่า เฮาเฮ็ดป้อยมังกลาปัดปลายนางปานโกนมิวอิเซลา ที่เขาเกิดมาในเถินแรงลงเข้าตั้งสี่สิบปีที่เขาไหลเขาป้อยปาดมังกลาปลายนางได้ค่ะ มันบอกว่าอ่อนตั้งที่เขาได้หุบซีเมาเลียนดินกติสจาเนี่ย ป้อยปาดมังกลาปลายนางได้ค่ะนะ มันเป็น ปุ่งแตกมันครับ ปุ่งแตกซึ่งขลาบนไหนจึง เมื่อเขาขาอ่านเน ยามเงากำผาคานสิบเจ็ดค่ะนะ ที่ไหนอ่ะตาเป็นเจ้ามีอมิงที่อับราฮัมครับที่เป็นปู่หมอนของคนมิวอิสราก่อนตั้งสุดในค่ะนะ พระเป็นเจ้าลาตีอับราฮัมเนื้อขิงเนี่ยอาซาเขาเก้าสิบเก้าปีฮะ เมเขาก็แปดสิบเก้าปี แทงปีเดียวเนี่ยเมก็ติดเต็มเก้าสิบค่ะนะ พระเป็นเจ้าลาตีอับราฮัมว่า อับราฮัมเอ้ยเฮาเฮ็ดกติสัจจะต่อมา บอกได้นะ เฮาติปันพรดีมังกลาที่มา เฮาเมื่อมีลูกล้างของมันเนี่ยน้ำบ่ดันเลือนลาวในกลางเฮายก็เหมือนจึงหลังเม็ดทรายหิมน้ำปังลายนับด้วยแล้วนะครับ หรือเสียนั่นเหมือนกันนะครับนะเฮาตีปันแลนลินคานาอานที่เมื่อมาเป็นแขกอยู่ในอ่ะ ที่เป็นอมวยลูกหลานของมาต่อสู้ คนดังกัมพาโลกาในก็ตีเลยครับพรดีมังกลามาดังจื้อจัดเจ้าคือของมา ตีไหน มาตั้งโกนในเฮือนในเยมาเนี่ยเฮ็ดปอย ขามมังกลาปัดปลายนังได้ กูก็ ค่ะนะ เอามาได้เป็นลูกเลี้ยงของมันกวนนะหัวนะเฮิรนกามีเนี่ยที่ไล่เฮ็ดป้อยขามมังกลาปัดไปนัง พระเป็นเจ้าลัดว่านั่นแหละมันได้เป็นศักดิ์ศรี มันได้เป็นกติสัจจะที่เฮาเฮ็ดไว้ที่สูว่าสูเป็นโกนของเฮา เฮาเป็นพระเป็นเจ้าของสู อาโลพี่น้อง มันบอกว่ามันเป็น ปุ่งประมามันนั่นก็มันเป็นศักดิ์ศรีตั้งอันพระเป็นเจ้าตั้งอับราฮัม เฮ็ดกติสัจจะต่อกัน ขาวลงแรงเบิ้งอยู่มาพี่น้องกติอามแต่ วายเสถาวราพระเป็นเจ้ามีอมิงที่อับราฮัมยอค่ะอับราฮัมมีทั้งวนจากใครจากเจ้าค่ะมันนางลงยอก็ วนในจากมันค่ะนะ โดยดังที่เลยยินข้อความที่ออกที่ซบพระเป็นเจ้ามาค่ะพี่น้อง ได้ยินเสียงพระเป็นเจ้าค่ะนะ พระเป็นเจ้าลัดต่อมันนะ มันยังตึกยุ่มหยาบมอกกันได้อ่ะ เขาขานในวันเมื่อไหร่อ่ะ หลายปอกเขาก็มีตั้งถังเถิมในสมัยแก้มดีของพระเป็นเจ้า อ่านกว่าเยา เจ้าเยซูเฮ็ดลองอันนี้อ่านจังนั้นจังไหนเจ้าเยซูเฮ็ดลองอันนี้อ่านจังไหนจังไหน พระเป็นเจ้าป้าก้นมิวอิสราเข้ามาในถึงเรื่องเข้าตั้งสี่สิบปีในเรื่องเขามุนมาหน้าที่เขาเนี่ยอ่านย่อ เขาข่าวก็ยังมีดังถังเถิมวางปอก นั่นก็มือเขาคาเตจ้ายุ่มมามา นั่นอ่ะ ตัวหนังและยินเสียงของพระเป็นเจ้าลุยหูกันนะ มึงบ่นนะจ๊ะว่า ก้นเท่า อาสักเก้าสิบเก้าปีเมฆาก็ แปดสิบเก้าปีเนี่ย มันที่มีลูกไรอยู่ค่ะนะครับ พยออับราฮัมขึ้นลาตีพระเป็นเจ้าว่าพระเป็นเจ้า ย้อนหาอิสเมลาอยู่ต่อหน้าพระเป็นเจ้าตา อิสเมลาเนี่ยเป็นลูกของนางหากล้า นางหากล้าตียามเป็นขี้ขาของนางซาลา นางซาลามีตังวนจากใครเจ้าว่า พระเป็นเจ้าอับติปันลูก มาดังนางหากล้า เจอมาดังขาเนี่ยเนี่ยขาเท้าขาแก่เอาเนี่ยครับ โดยดังที่ตะมานกลางเอาพระเป็นเจ้าเลยลาดไว้ดีเขาว่า อมีลองสั่งที่พระเป็นเจ้า อ่ำตะเนิงเฮ็ดเป็นไรมี กูสัมกูเปิงเป็นไรปุ่นดาพระเป็นเจ้าปุ่นดาโกนป่นเอ็นป่นแห้งกุ้ยกับปุ่นดาพระเป็นเจ้าง่ายแต่ง่ายว่า นั่นอ่ะพระเป็นเจ้าป้าเนี่ยเป็นพระเมียวในค่ะนะ เมื่ออับราฮัมลาดว่าเฮาอิสเมลาเนี่ยอยู่ต่อหน้าพระเป็นเจ้าองบอกว่า เขาจื้อคือของข้าก็ดีตีขามอมวย แลนลินคณะอัน อีกบาดังโกนดังกัมพาโลกาติเลหับตั้งเกชอด ติเลหับพรดีมังกลา มาดังจื้อจัดเจ้าคืออิสเมลาลานะครับ พี่น้องค่ะพระเป็นเจ้าเถียงเป็นกำเหลียวนะอืมเจ้าอืมเจ้าเนี่ยเนี่ยนางสาลาเนี่ยติแต่ปฏิสันเทยก็เตมีลูกมาเนี่ยครับอืมเจ้าลูกของขี้ข้าอืมเจ้าลูกของนางหากล้าที่เป็นคาของนางสาลาก้อยก็ที่เป็นลูกของนางสาลาที่เป็นลูกของเมื่อเนี่ยครับอ้าวพระเป็นเจ้าเมื่อมันอาสักหนึ่งปากปีเมมันก็เก้าสิบปีเน่าขิงนั่นน่ะนางสาลามานขึ้นมาพี่น้องคนทั้งหลายเลยยินว่ามันแต่ปฏิสันเทก็ป้ากันไข่โขมันจึงต่างสิลูกใจมันว่าอีจักมีที่ปองว่าไข่โขมือพระเป็นเจ้าลาดว่าลูกมาเด็กเกิดมาที่นางสาลาพี่น้องค่ะต่างกี้สู่พระเป็นเจ้ามันยุ่มค่ะนะเมยิ่งมีดังอันขามป้อยมังกลาปัดไปนางคณะกวนใจก้อยมันอีกปาดังกวนเฮือนมันคณะเขาป้ากันขามป้อยมังกลาปัดไปนางมันเป็นศักดิ์เสว่าพระเป็นเจ้าเป็นพระเป็นเจ้าของเขาเขาเป็นก้นของพระเป็นเจ้ามันจะเขาก้อยลูกหลานของเขาที่ที่เกิดมานั่นนะครับก็เพราะฉะนั้นเมื่อเขาอ่านในโยชูคานหาเนี่ยอ่อนดังที่เด็กเขาก็หุบซิมนางลินกติสัจจะพระเป็นเจ้ามีอมิงหโยซูปันปอยขามมังกลาปาดปลายนางตีกุนมิวอิสราตีมไปเลยขามมังกลาปาดปลายนางก็แปลว่ามันเป็นรองอาเยยะพระเป็นเจ้าเป็นพระเป็นเจ้าของเขาเขาที่เป็นก้นของพระเป็นเจ้าลุยดังนั้นเฮ็ดซ้อมหนังกติสัจจะที่พระเป็นเจ้าสั่งไว้ที่ปูมอนของเขาต่อพอถึงวันที่เขาเตหุบซีมอนนางลินกติสัจจะนั่นก็รู้เลยขามปอยมังคลาปาดปลายนางแทงปอกหนึ่งเขาอ๋อกำแนวขับมาด้วยเมื่อกวนมิวอิซีลาเขาเนี่ยเขาหันผู้ลำเวียงสูงบ่ตันนายค่ะนะอีกปาดังหลากหนักของโกนดีอยู่ในเวียงยีดิโคเนี่ยมันมีเจค่ะมาที่เป็นปืนกลางว่าแล้วว่าหอกว่าหมากหินว่ามีกูเมียวค่ะนะโอ้ยกะกวนมิวอิซีลามีหอกมีแล้วหรือเสนั่นก็ค่ะนะเขายำเลยพึกนะตั้งอันตึกซึกค่ะนะพี่น้องค่ะที่ไหนอ่ะก็ที่เป็นผู้ก้อนตับซึกหลงอ่ะก็ที่เป็นก็ที่ที่วางแผนการว่าที่เขาตึกกับเมืองเยริโคอะไรเจ้าหนังหือนั่นน่ะมันนำใจยอสู้ค่ะมันเป็นถาวราพระเป็นเจ้าล็อกไล่ของถาวราพระเป็นเจ้าเหมือนโกนเขาค่ะเนาะมันจะมีมิ่งที่ยอสู้ว่าเฮาโกนมิวอิซิลาไปเลียบหอบเวียงเยริโคเนี่ยหนึ่งวันหนึ่งหอบวันที่เจ็ดค่ะนะวันเหลียวนั่นเฮาไปเจ็ดหอบปยอก็มือสิงเนขลาหลังยาวยาวนั่นน่ะน่าขิงนั่นน่ะเฮาคนมิวอิซิลาตั้งเสียงป้ากันห้องเสียนนะครับ ในวันนั้นค่ะโยชูก็ตื่นขึ้นมากลางในเต็มเจ้ายก็เฮาปะโลเฮกเนี่ยค่ะ หามตึกตาปฏิเงียนของพระเป็นเจ้าเดียวค่ะหันอยู่ในขิงในค่ะนะปยอมี ปะโลเฮกแทงเจ็ดก็ที่ เอาแน่ขลาดที่เป็นเขาสัตริกสารค่ะนะ เขาก็เป่ากว่า ตั้งนาปะโลเฮกก็ซ้ำมีลูกซึกไปก่อนตั้งค่ะตั้งหลังก็มีลูกซึกปยอคนวันคนเมืองก็ติดไปมาจอมตั้งหลัง โยซูลาติเขาว่าอย่าไปเฮา ก้นเสียก็เสียก้นลาดความค่ะ อย่าให้ตักเสียง อยู่เด็ดๆอย่าไปตักเสียงเลยค่ะ อำว่าก้นซึกเจ้านั้นตีห้องแสนห้องลาเขาที่ว่าเจ้าก็อยู่เด็ดๆอย่าไปตักเสียงเสียเมียวอย่าไปลาดความสั่งเสียเมียวตัวบ่ถึงวันที่ข้าสั่งสู่นะครับพี่น้องค่ะ โยซูห้าเบาความสั่งที่พระเป็นเจ้ามา ผู้ที่เป็นเจ้าก้อนตับซึกหลวงแต่ๆนั่นน่ะ มันนำใจโยซูโยซูเหมือนจังเป็นก้อตามไว้ค่ะนะก็บ่โมเสลาเจ้าค่ะลูก พระเป็นเจ้า ที่เป็นผู้ที่กว่าตั้งนาสูเตมีอยู่เลยจอมสูยก็ตีตึกปล่อยตึกนั่นน่ะต่างสูในขณะ ก็เป็นจังนั้นตั้งเป้แหน่งเนี่ย มันอยู่ที่พระเป็นเจ้า กุ้ยกะตาวุ่นปุ่นพรของก้นมิวอิสราอีกว่าดังโยซูแล้วก็ปลอเฮกแล้วก็เจ้าก้อนตับซึกตั้งหลายเนี่ย หลู่ได้มีตั้งอยู่มัดในพระเป็นเจ้า หลู่ได้มีตั้งอยู่มัดว่าพระเป็นเจ้าบ้านเนี่ย มันน่จะ เหมือนพระของก้นขนาด พระของก้นขนาดเป็นหุ่นหางสร้างทู่ ที่เอาลิ้นเฮ็ดเอาไม้เฮ็ดเอาเล็กเอาต้องเอาคำเฮ็ดค่ะนะกุ้ยกับพระเป็นเจ้าเฮาเนี่ยมันน่จะเหมือนกันตั้งพระของก้นขนาดเฮาหลู่และยุ่มยำตั้มใจนะมัน นักเขาตั้งสี่สิบปีมันเจ้าเลี้ยงเฮามา เอามาได้เป็นเขาเป็นน้ำ แกดเขเฮกังมีอยู่รวยจอมเฮาค่ะกูวันกูวันก็บ่จังไหน เฮาหลู่และยุ่มยำตั้มใจนะมันเจ้า มันเจ้าลาดว่ามันเจ้าที่มีอยู่รวยจอมเฮา เขาหลู่และมีตั้งยุ่มมัดในพระเป็นเจ้า พี่น้องค่ะเขาเฮ็ดจังไหน หนึ่งวันหนึ่งหอบค่ะเขาไปหอบค่ะนะ ในวันที่เจ็ดเนี่ยเขาไปเจ็ดหอบ ปุ๊บไปเจ็ดหอบย่อเนี่ยก็ปะลอเฮกเนี่ยที่เป่าเนขลาเขาซัดในคณะเป่าเสียงยาวๆปุ๊บเป่าเสียงยาวๆย่อก็ โยซูก็สั่งให้คนมิวอิสราตั้งเสียงคณะปากันห้องเสียงแล้วก็อัปเดตห้องเสียงหลังโอ้ยเน่งกว่าคณะเสียงหลัง น่าขิงได้คณะพี่น้อง ผู้ลำเวียงของเมืองเยริโคเนี่ย ปังเกินลงมาค่ะ ผู้ลำเวียงของคนเมืองเยริโคเนี่ยมันปังเกินลงมาที่มันปังเกินลงเนี่ยมันจะว่าปังเกินลงมาจังไหนมันจะค่ะนะ มันปังเกินเข้าหากันค่ะ ก็เพราะว่าเขามีลำเวียงหู้ลำเวียงในสองจันเพราะว่าคนเมืองอิสราปากันห้องแสนเนี่ยก็ มันจะล่มลงจังไหนค่ะ มันล่มเข้าหากันจังไหนค่ะ มันเฮ็ดให้คนเมืองอิสราแล่นขึ้น ผู้ลำเวียงนั่นง่ายๆกว่าเจ้าก็เข้ากว่าตึกกันต่างคนเมืองเยริโคเขา เมื่อเขาห้องแสนผู้ลำเวงก็ ปีนเกินปังลงมาค่ะนะ โกนเมียวอิสราเอลทั้งหลายก็ป้ากันเข้ากว่าในเวียงนั่นนะกวัดตึก พระเป็นเจ้าเมียเมียงตียอสุว่า สั่งก้นเมียวอิสราเอลเนี่ย เฮาแหมตายก้นก็มีที่อยู่ในเมืองนั่นกูก็ แหมตายเซ็งๆกันนะ หล่อนตัวพอถึงก้นหลวงเยาก็อำว่าได้เป็นซื้อผ้าโคนุงตั้งไว้ห้ามว่าได้เป็นสัตว์ติกสาร กามีดังเสียงดังหลวงเหลือเส เงินคำ เยาก็อีกบาดังตองเหลืองเจ้าไหนเล็กเจ้าไหนค่ะนะอันไหนอ่ะ เตไลหุบซิมมาเยาก็ เอาสักกาบหลู่ไว้ในซุ่มถึงเงินคำของพระเป็นเจ้า ตีเหลือกามีดังเสียงดังหลวงเนี่ย พระเป็นเจ้าเขาเผาหลู่วันพระเป็นเจ้าแปดเสียงเสียงไล่เอานะครับโอ้ยพระเป็นเจ้าซ้ำขึ้นเมียมีตียอสุว่าอย่าให้ก้นเมียวอิสราเอลสีก็สีก้นเนี่ย เอา โปของเงินคำ ในเมืองนั้นอำว่าจะเป็นสัตว์อำว่าจะเป็นเสื้อผ้าโคนุ่งดังไว้ อย่าไปเอาละละเพราะสู่เอาในมันได้ป้าเอา ตั้งตกซุ้มมาหอดแผ่วถึงกนดังจื้อจัดเจ้าคือก็เปิดกนก็เหลียวเนี่ยลองให้เขาก็ได้สืบละเอียดกว่า แทงอีกหนึ่งคณะว่าพลาที่ที่เป็นก็ที่ลักเอา โคเงินโคคำที่พระเป็นเจ้าว่าอย่าเอานะ กำลังเขาเข้ามาด้วยในเมืองเนี่ยมีเมียยิงแทงก้อนหนึ่ง วันที่คนสอบข่าวมายก็เขาจอยผู้สอบข่าวเขาป้นเสตั้งอันตี้ยอบไหลในคณะ นางยิงดังผู้สอบข่าวยามเฮ็ดลิโคหมายในคะแหละปั่นกติศาสตีกันว่า เพราะว่าสุ่มลัดในเปิ้นว่าเขาเป็นผู้สอบข่าว เมื่อเขาเข้ามาตึกเอาเมืองแน่ๆ เขาเต็มแหมสู่ตาย ก้อยก็เขาติดจอยสู่ เหมือนเจ้าว่าแก่ชอดเอาเนี่ยคะแหละ ก้อยก็ เพราะว่าว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องสู่ก็ย่อเผาก็ย่อที่อยู่ในเฮือนสู่เนี่ยมันออกกว่าตั้งนอกโป้งตายตั้งนอกเฮือนนะ อันนั้นน่ะ จะตั้งพี่เท่าไหนครับ ก้อยก็เพราะว่ามีคนมีอิสระมาแหมสู่ตายในเฮือนในบ่ไหนจัง นั่นเป็นตั้งพี่เท่าเขาเดียวมากคำนะครับ เพราะนั้นได้เฮ็ดจึงหือเนี่ย ผู้สอบข่าวสองก็ลาดว่าให้สู่เอาเจือก เจือกสีแหลงนั่นค่ะนะที่เขาหย่อนตั้งสองก็ ลงที่โหลำเวงเมืองเยริโคมาเนี่ยให้สู่เอาเจือกเนี่ยมัดไว้นั้นก็ห้อยไว้ ที่เฮือนของสูนะครับ พี่น้องค่ะ วายเสโหลำเวงมันเกินลงมากุนมิวอิสราแลนเขากว่าโยซูก็ลาที่ผู้สอบข่าวสองก้อนนั้นว่าให้กว่าที่เฮือนของ นางยิงที่มีชื่อว่าลาคับ ที่เป็นก้อที่ จอยสูเนาะกิ่งข้าวยำตีสูเป็นผู้สอบข่าว เมื่อเฮาคาหันจึกสีแหลงในเฮาคุกจะไล่สังกะลานะ เฮาคุกจะไล่ในเมืองอียิปต์เมื่อเขาออกเมืองอียิปต์มาค่ะนะนั่นก็เป็นเลือดโซตีตาไว้ที่พักตูของเขา เมื่อตะมันมันละหน้ามาถึง มันก็ ป้นพักตูนั่นกว่า ในก็มันกว่าปุ่งเดียวกันค่ะนะ เลือดโซในเมืองอียิปต์มันเยื้องถึงเลือดแมดของพระเยซูคริสต์อันนั้นก็เหมือนกันครับไม้แหลงนั่นก็เยื้องถึงเลือดแมดของพระเยซูที่ แก่ชอดเอา โกนดังเฮือนของนางหลาครับ เขาเลยป่นสีดังตายโกนเมืองเยริโคตายดังเสียงดังหมด เอามาได้เป็นก้นเป็นสัตว์ก้อยกับมีนาเฮือนเหลียวกันนั่น ตีหลอดป่นสีดังตายตีไรหับตังเกชอดนะครับ เขาเลยหับตังเกชอดก็เบื่อสัง ก็เปิดตังอยู่มัดเขาอยู่มัดจังเหรอเขาอยู่มัดว่าเมื่อสี่สิบปีที่ป่นมาเนี่ยฟ้าของกวนมิวอิสราเอลตีเพน้ำปางลายแรงออกเลยให้กวนมิวอิสราเอลไปมาเนี่ยพระเป็นเจ้าป้าเนี่ยเป็น พระเป็นเจ้าผู้อย่างแม่ได้สูงสุด เป็นพระเป็นเจ้าที่มีพระเป็นเจ้าป้าเหรอแตกตึงเนื่องกันดังมันไรเนี่ยมันมีตั้งอยู่มาด พระเป็นเจ้าป้าเนี่ยเป็นพระผู้อย่างแม่ได้สูงสุดเต้ๆที่นี่ก็มีความถามว่า เพราะว่ากวนเมืองอยู่ที่โคตังเสงเนี่ยมีตั้งอยู่มาด ในพระเป็นเจ้าเหมือนเจ้านางหลักขับในพวกไหนจัง พระเป็นเจ้าจ่องเตปุดวางควางหลอดปันเขาว่า ข้าอยู่ว่าพระเป็นเจ้า ตักเตปุดวางควางหลอดปันเขาอมานการเป็น ปุ้ยก็อย่าลืมค่ะนะพระเป็นเจ้าปันอควางอเยเขาข้าวตั้งสี่ปากเศร้าปีเนี่ย สี่ปากเศร้าปีเนี่ยเขาดำไปคุกจะไรไม่จะวัวแปดค่ะ กุ้ยกะตีลีอามนั้นก็มีนางหลากขับก็เหลียวแน่ค่ะนะ ที่มีตั้งอยู่ว่าพระเป็นเจ้าของกวนมิวอิสราเป็นพระผู้ใหญ่แม่และสูงสุดเป็นพระผู้ผ่านสร้างให้เป็นกัมพาโลกจักเกียวละมนุษย์สัตวะเครื่องเปิงกามีดังเสียงดังโหลเป็นเจ้าเกชอด พี่น้องค่ะเจ้าแต่ค่ะนะ หรือสิมันเจ้าเนี่ยมีพระต่างสู่ต่างป้า มันเจ้าเป็นเจ้าพระอันเจตันมัน เขามีตั้งยุ่มซึ่งไหนครับ พี่น้องค่ะด้วยค่ะพวกเขาค่ะกว่าอ่านในแกมเหเปลค่ะนะ ในคันสิบเอ็ดค่ะนะ นั่นก็ลาถึง ปู่หมอนนายหมอนที่มีตั้ง ยุ่มยำตั้มใจนะพระเป็นเจ้า ในแกมเหเปลคันสิบเอ็ดเนี่ยมีจื่อของนางหลักขับปาเขา หรือฉะนั้นมันก็ค่ะ ลุยตั้งยุ่มมาดเนี่ย พระเป็นเจ้าหักโกนกูก่อค่ะนะมันเจ้าหักโกนวิวอิสลาก้อย พี่น้องด้วยค่ะลูก นางหลาขับ อีกบาดังนางลูท่านะ เป็นก้นต่างเจ้าคือค่ะนะ กุ้ยกะเขาเป็นนายหมอน ของเจ้าเยซูคริสต์ค่ะ เขาเป็นนายหมอนของเจ้าเยซูคริสต์เจ้าเยซูคริสต์สืบมาในสายเลือดในเจอหือเงินไข่ของเขา ก็เพื่อซึ่งนั้นนะวันเมื่อนั้นก็เผยก็ย่อบ่มีตั้งยุ่มยำตั้มใจในพระเป็นเจ้า มีตั้งอยู่เสกูยำมันเจ้าเหมือนจึงนางหลาขับในไหนมาหาเบาตั้งเกกยอดเลย ที่ในเฮาคาเลยหันมีลองตั้งอันดีอามไว้เมียวหนึ่ง ตั้งยุ่มมาดของนางหลาขับก็เหลียวแน่ เฮ็ดให้โกนตั้งเฮือน ไหลป่นสีตั้งตาย เฮ็ดให้โกนตั้งเฮือนเลยครับตั้งเกกช็อตนะครับ ลุยตั้งอยู่มาดของโกนก็เหลียวค่ะนะ ที่ในพี่น้องค่ะคุกจะไล่ผายว่าไหนจัง เขาค่ะคุกจะไล่สลาปอลูค่ะมีไว้ในสมัยยามลิกตะมานเจ้าคานสิบหกคอสามสิบเอ็ดค่ะนะ วันนั้นน่ะ สลาปอลูดังศีลาเลยคำดังกันตียอบก็แปลว่า กว่าลืบกว่าหอผีที่มันเข้านางยิงก็นั่นน่ะ ผีตัวนั้นก็เฮ็ดให้นางยิงก็นั่นน่ะหมอตวกเปต่างค่ะนะ เมื่อสลาปอลูลืบออกมันนำจางหมอตวกเปต่างปันปอเลี้ยงมันทาง ปอเลี้ยงมันจะลำยก็กวาดเติงคนที่เป็นเจ้าเป็นขุนมาตีสลาปอลูเอยอก็เขาก็ป้อสลาปอลูดังศีลาค่ะนะย่อเอาใส่ทองไว้นั่นคืนนั่นค่ะ ขิงเตียงคืนเขาอะนะสลาปอลูดังศีลาเนี่ยป้ากันเฮ็ดความยองยอพระเป็นเจ้า อันนั้นก็ปั่นแห้งเอาค่ะค่ะนะที่ว่า เฮายกยองยองยอพระเป็นเจ้าตาเส ว่าเมื่อตุกข้าว่าเมื่อมีดังเสือบเกี่ยวเนี่ยอันนี้ได้ตุกข้ากันนะเฮ็ดความยองยอพระเป็นเจ้า เนอขิงได้ค่ะ ลุยเสียงความเลยค่ะเฮ็ดให้อิงสั่นแผ่นดินไหว ทองล่มปังกว่าค่ะนะ ก้นเปิดทิ้งทองค่ะนะเขาถามว่าก้นตุกทองป้ากันเลียนปลายเสียงอ่ะ ก็เปือว่าเพราะว่าก้นตุกทองเลียนปลายเนี่ยค่ะนะเขาตีเลยตายต่างค่ะนะ เขาก็กว่ายิบแล้วมาอยู่ก็หยาติแตงตู่เจ้าเก่าสลับบ่รู้ก็รอดว่าอย่าไปเฮ็ดจังนั้นมีเผาปลายนะคะนะ ปยอมันก็แลนมาคุบเข่าต่อหน้าสลาปอลูดังศีลาคณะลาดว่าข้าได้เฮ็ดจังหนังหือเนี่ย สลาปอลูลาดว่าเออคุกจะไล่ไม่ใจวัวแปดเดี๋ยวก็มาหาเบาจุยสู้เป็นเจ้าเกกยอดและโกนดังหอดังเฮือนของสู่ก็ติเลยหับดังเกกยอด เจ้าเต้ค่ะพอพี่น้องค่ะสืบอ่าน เขาขามปฏิจามังลานั้นขึ้นนั่นกำเดียวค่ะนะ ก็เพื่อจังนั้นตั้งเกกยอดวางปอกมันแต่จ้าตีโกนก็เหลียว นั่นนาเฮือนหนึ่งค่ะนะ จอมหนังเดียวค่ะเลยยินค่ะนะ เมื่อมีก้นก็หนึ่งมาหาพระเยซูก้นดังเฮือนก็แปะแปดเทียงแปดเขากุ้ยกับเขายังตึกหักก้นดังหอดังเฮือนลาดข่าวตะลาดังเกกชอดปัน กำเดินสุดตั้งหอตั้งเฮือนมาหาบ่ตั้งเกกชอดในพระเป็นเจ้า พี่น้องค่ะมือจอยนาเฮือนของนางหลักขับ เฮากว่าอยู่จอมกุนมิวอิสราค่ะนะก็นำและอยู่ในปางช้าค่ะอยู่นอกปางช้า ในวันนั้นค่ะโยซูเขาตึกเป้เมืองเยริโคยก็เผาแบบ อามาได้เป็นมาเข้าห้องน้ำห้าสัตว์ดิกสารห้า ยก็เสื้อผ้าโคนุ่งดังไหว ลูกอ่อน เท่าหนุ่มสามปานนะครับแหมแปดมนหมด เผาเมืองนั่นป้าค่ะนะเผาหลู่บรรพระเป็นเจ้าหรือเส เงินคำ อันว่าที่เป็นตองเหลืองห้าเล็กเจ้าเนี่ยค่ะอันนั้นน่ะที่เอากว่า ช้าไว้ในซุ่มเถียงเฮินคำของพระเป็นเจ้า ตั้งอันก้นมิวอิสราหุบซิมตึกเป้แหน่ง เมืองเยริโคเนปอกเนี่ย เขาตึกเป้ ลุยตั้งอยู่มัดในพระเป็นเจ้า ลุยตั้งอยู่มัดในพระเป็นเจ้าไว้ค่ะนะพี่น้องอ่านด้วยหนึ่งโยฮันคานหา ข้อที่สี่ค่ะนะ หนึ่งโยฮันคานหาข้อที่สี่ ลูกล้างพระเป็นเจ้ากูก็กูโกน จางเป้แหน่งใจสะพอลอกี่แล อักขว้างอันไรเป้แหน่งใจสะพอลอกี่ในซ้ำเป็นกอบลวยตั้งอันเฮาอยู่มาดอ ในแกมดิกไทยเลยเตรียมไว้จังหนังไหนคะ ก็ปือโกนกูก็ ตีเกิดตีพระเป็นเจ้ามานั่นน่ะ มีตั้งเป้แหน่งในโลกานั่นนะครับ ตั้งอยู่มาดของเฮานั่นแหละ เป็น ตั้งเป้แหน่งตีเป็นตั้งเป้แหน่งในโลกานั่นนะเขา ตั้งอยู่มาเท่าเขาอะ ตีเฮ็ดหาเฮาค่ะเป็นผู้เป้แหน่งค่ะ ตีในก็เหมือนกันเขาอ๋อ พี่น้องค่ะสิบอ่านด้วยในแกมเหตุและคันสิบเอ็ดตีเลยหันว่า ลูกล่างตะเปพระเป็นเจ้ามีตังเป้แหน่งลุยตังอยู่มาตั้มเจอในพระเป็นเจ้าค่ะอ๋อ ในวันเหมือนในค่ะย้อนหาตังหักเมตตาตังนิ่มเจอตังจมซื้อมนเปียวตีลูกตีเถาละพระเป็นเจ้ามาแต่อยู่ในหัวเจ้าค่ะกว่าห้างเผาห้างมันสิกำค่ะ มาสูงค่ะ
นุกปัดมันเจ้าเป็นอันแรงความตรามันเจ้าเป็นเอ็นแหง ในเขาตั้งไปในภาวะในสาวความตรามันเจ้าเป็นเอ็นแหงนุกปัดมันเจ้าเป็นอันแรง ในภาวะในสาวเขาตั้งเอาไปอยู่